ไปซื้อหูหมู ไส้ตัน แล้วก็เท้าหมูเจ้า ตี๋นหมูเนาะ อันนี้สามจั้นเนาะ มันเป๋นของต้มสุกเรียบร้อยแล้วเจ้า ไปซื้อร้านลุ่มนี่เนาะ ซื้ออย่างไหนน้อยน้อยน้อย อีกอะ แล้วก็ไส้ตันเนาะ เจ้าของร้านบอกว่า ซื้อไปแล้ว ลวกน้ำทิ้งประมาณ 10 นาทีเน่อ นี่ หูหมูเจ้า ทุกอย่างเปิ้นต้มสุก ต้มเปื่อยเรียบร้อยละ อันนี้เท้าหมูเนาะ เอามาเฮาก็ล้าง ล้างแหมกำนึ่งเจ้า ล้าง แล้วทีนี้เฮาก็ตั้งน้ำหื้อมันเดือด ตั้งน้ำหื้อมันเดือด เฮาก็เอาของพวกนี้ลง กำเดียวก็พอเฮาลวกครบ 5 นาที 10 นาที เฮาก็เอาออกไปล้างแหมกำเจ้า ล้างน้ำเย็นเนาะ กำเดียวจะเอาไปจิ้มกับน้ำพริกแจ่ว หวัดดีเจ้า หวัดดีแหมกำเนาะ มานั่งกิ๋นตวยกั๋นเนาะ กิ๋นบ่หมดหรอกเจ้า เพราะว่าจะกิ๋นเพียงพอดีเนาะ อันนี้สามจั้นเนาะ ป้าดาวก็ตัดออกมานี่เจ้า เนี่ย ตัด ตัด ตัดนี่ แล้วก็หูหมู หูหมูป้าดาวก็ตัดออกมาเนาะ อันนี้ไส้มันเจ้า ไส้มันซื้อมาเป๋นเง้า เป๋นเง้าเนาะ เปิ้นต้มสุกเรียบร้อย เพียงแต่เฮาเอามาอัน ลวกน้ำทิ้งแหมกำนึ่ง เนี่ยเจ้า อันนี้คือเท้าหมู ตี๋นหมูอะเจ้า ซื้อมาตี๋นนึ่ง เพียงแต่เอามาใส่นี่ครึ่งเดียวเนาะ มันจะกิ๋นบ่หมดเจ้า หูหมูป้าดาวก็ตัดออกมานี่ละ ขอเอาตะเกียบเจ้า ลืมตะเกียบ <laughs> ก๊อกตะเกียบก็อยู่หน้าเนี่ยเจ้า <laughs> ตะเกียบเมืองนอก เอาใส่ในซอง เปิ้นมีไม้จิ้มฟันเนี่ย เอาไม้จิ้มฟันแถมหื้อตวย มาเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเนาะ ป้าดาวว่าอันนี้จะง่ายกว่าไง อันนี้น้ำจิ้มแจ่วเจ้า น้ำจิ้มสามรสเนาะ มันเมินนานๆ เดี๋ยวจะนั่งกิ๋น จะทำแบบนี้สักครั้งนึ่งเจ้า ส่วนมากป้าดาวจะเอาไปต้มเนาะ เนี่ย เอาไปต้มเปรี้ยวต้มส้มเจ้า อร่อย ส้มเซ้งเจ้า ไปซื้อส้มเซ้งมาเนาะ มันใส่ถาดหมดแล้วเจ้า ลูกคากิ ลูกพลับก็มีเจ้านี่เนาะ แต่มันใส่ถาดบ่หมดเนาะ มันเยอะเจ้าผลไม้ สับปะรดก็เป๋นหัวเป๋นหัวเจ้าในตู้เย็นเนาะ ป้าดาวชอบกิ๋นผลไม้เจ้า แพงจะใดก็กิ๋น อันเนี้ยน้ำจิ้มนี่นะเจ้า เวลาเฮาทำเยอะๆ นะ เวลากิ๋นนะเจ้า เฮาตักแบ่งออกมาเจ้า แต่ถ้าเอาของพวกนี้ไปจิ้มนะเจ้า ถ้าอากาศร้อนนะ มันก็จะเสีย ต้องทิ้ง แต่นี่เวลาเฮากิ๋นแล้วเฮาเก็บใส่ตู้เย็นได้เจ้า พอเฮาแบ่งออกมาเนาะ เสียดายพริกเจ้า กิโลนึ่ง 400-500 บาทเมืองนอก 500 ป๋าย บ่ใจ้หากิโลนึ่ง พริกขี้หนูนี่นะ แพงนะเจ้า ป้าดาวก็อยากจะเอามือหยิบ แต่หยิบแล้วมันยางติดมือมันก็ แม่นละอีกอะ เวลาคันหน้าคันต๋าคันหัวนี่เกาบ่ได้เลยนะ เอามือมาหยิบเนี่ย <laughs> ถนัดใผถนัดมันเนาะ เอาทำแหนมก็อร่อยนะเจ้า หัวหมูอะ มาเน่อเจ้า มาเน่อเจ้า ใผจะกิ๋นมันหยังเจ้า ป้าดาเอามีดมาอย่างข้างในนะ ป้าดาจะปอกส้มเนี่ยกะเจ้า ส้มนี่นะเจ้า วิธีปอกเป๋นแบบนี้ มันบ่ใจ้ส้มเขียวหวานนะเจ้า มันเป๋นส้มเซ้ง <laughs> นี่เจ้า แล้วก็กรีดแบบนี้ เปลือกบางบาง ตี้เป๋นถุงตะกี้ส้มเขียวหวาน แต่ป้าดาวชอบกิ๋นส้มนี่เนาะ เวลาก็ซื้อ ซื้อก็ซื้อหลายๆ อย่าง นี่ละเจ้า เวลาแกะ มันจะแกะยากหน้อยนึ่ง แต่ก็ต้องใจ๊วิธีตี้ป้าดาวทำตะกี้เนาะ เอามีดกรีดๆ เจ้า นี่ลอ เอามีดกรีด กรีด กรีด บ้านใผมีจะไปป้อมขว้างนะเจ้า แกะยากอี้นะ บ่ยากเจ้า นี่ลอ แกะง่าย เนี่ย แกะง่ายง่าย ซิดหัวนี่ออกนิดนึ่ง ระวังมันจะเข้าเนื้อเนาะ นี่ลอ ป้าดาวปาดนี่เนาะ นี่เจ้า เรียบร้อยละ บ่ต้องไปเอาหยังมันออกเยอะเจ้า ส้มนี่อร่อย ส้มๆ หวานๆ สามรสเจ้า นี่อร่อยขนาดเลย นี่เจ้า ง่าใส่ปาก ง่าใส่ปากแล้ว อื้อหือ เหมาะ ส้มๆ หวานๆ เจ้า อร่อย เกี่ยวเรื่องกิ๋นเนี่ยกะเจ้า ป้าดาวจะกิ๋นเนี่ย แก้เลี่ยน สี่ลูกนี่ก็ประมาณ 100 ป๋ายเนาะ มันมีแหมลูกนะ ปุ้นเจ้า มันค่ะ มันอยู่ ซื้อมาสี่ลูกเนาะ มันอยู่ในถุง 100 ป๋ายเจ้า มันเอาใส่ถาดหมดเนาะ ปุ๊กก๋องปุ้นเจ้า กำเดียวป้าดาวก็ขอจบคลิปก่อนนะเนาะ แบบอิ่มแล้วเจ้า หูหมูไส้ตันตี้ตัดก๋องนี่หมดเลย น่ะ ก็เดี๋ยวป้าดาวกิ๋นส้มเนี่ยเรียบร้อยละ อันป้าดาวก็เอาข้าวมาใส่แล้วเจ้า <laughs> ข้าวมันจะกลับแล้วเนี่ย ตังหน้านี่หมดเลย ป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้า <coughs> ถ้าจะกิ๋นไปแหมก็กิ๋นเพียงสองชิ้นเนี่ยเจ้า แต่คงบ่กิ๋นละ อิ่มละ ตังหน้านี่หมดเลยเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ นี่แหละเจ้า แกะส้มนี่ต้องแกะแบบตี้ป้าดาวทำเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ปะกั๋นใหม่เจ้า ขอบคุณค่ะ